ลำก่อครับ ลำก่อ ยังกินข้าวเลย ข้าวไว้เนอะ กินข้าวไว้นะครับ อืม เนาะไปกินข้าวเนี่ย เออนอนหนูไอ้ตัวนี้ ข้าวหนูนะครับร้านดำนะครับครับผม อืม หนาวก็ อืม เดี๋ยว ข้าวต้มนะวันนี้นะ เนาะ ข้าวต้มไอ้เนาะ ข้าวต้มครับ ต้มน้ำครับ หนูขึ้นมีก่อนติวังอึ่งต้องไม่แย่มันเนอะ อึ่งอ่างนะต้องไม่แย่มันเนอะอืมอืม อืม เดี๋ยว กินข้าวไป กินข้าวเด้อ กินข้าวนะครับ